สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นเมนูแนะนำนะคะ เรามาผัดหอมนะคะ ผัดหอมหมูสับนะคะ ผัดง่ายๆนะคะ เราก็ใส่หมูสับไปแล้วนะคะ วิธีทำก็ผัดธรรมดาใส่ซอสหอยกระเทียมนะคะ เครื่องปรุงรสนะคะ น้ำตาลทรายน้ำปลานะคะ น้ำปลาลงไปนะคะอย่าอย่าเยอะนะค่ะใส่ผัดลงไปนะคะ วิธีทำนะ ก็ผัดธรรมดานี่แหละค่ะ ผัดแล้วก็หมูสับนะคะ หมูสับกับ ต้นหอมนะคะ ผักหอมนะคะ เรียกผักหอมแล้วกันนะ นี่แหละค่ะกำลังผัดอยู่นะจ๊ะค่ะให้เขาเดือดเขาร้อนค่ะ ของเราจะเป็นเมนูแนะนำแต่ละวันนะคะ ว่าเราจะทำเมนูอะไรบ้างนะคะ แต่วันนี้เรามาแนะนำทำเมนูนะคะ ผัดหอมหมูสับค่ะ ผัดหอมหมูสับ ค่ะเมนูเราก็ผัดหอมหมูสับนะคะ ให้ร้อนๆเลยจ้า นี่นะคะ ร้อนมากเลยนะคะ เมนูแนะนำของเราวันนี้นะคะ ก็จะผัดหอมหมูสับนะคะ อันนี้เป็นหอมนะคะ เราเรามีกระเทียมนะคะ ก็ใส่กระเทียมนะคะ แล้วก็หมูสับนะคะ แบบง่ายๆนะคะ กินง่ายนะคะ ค่ะ เป็นพวกผักเพื่อสุขภาพเหมือนกันหมดนะคะเน้นผักเยอะๆหน่อยจ้า นี่นะคะ เมนู หมูสับร้องเพลงไปด้วยนะจ้า นะคะ ให้ร้อนๆนะคะ เมนูหมูสับของเราวันนี้นะคะ เป็นเมนูแนะนำนะคะ อ้าว เป็นเมนูแนะนำนะคะ แบบง่ายๆนะคะ ง่ายๆกินง่ายนะคะ สบายๆ ค่ะ เป็นเมนูแนะนำของเราแบบง่ายๆสบายๆนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่จานเลยนะคะ ทีนี้เราก็มาตรงครัว อีกที่หนึ่งนะคะเราอยู่ชุดเดียวเราย้ายมาตรงนี้นะคะ เราก็สลับไปสลับมานะคะ อันไหนที่ผัดง่ายๆเราก็มาตรงนี้นะคะ จะได้ดูง่ายๆนะคะ อันไหนต้มแกงยำหรือนึ่งปลาเราก็ไปอีกที่นึงค่ะ อ่าขอโทษนะคะ เราหลีไปโดนกล้องพอดีเลยจ้ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเราก็ ผัดไปอีกนิดนึงนะคะ เราก็จะปิดแก๊สแล้วนะปิดแก๊สเลยจ้ะนี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักใส่จานเลยนะคะ จานนี้แหละค่ะ จานนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตักตรงนี้นะคะ เราก็จะเอียงนี่มาหน่อยนึงนะคะ ตักใส่นะคะ นี่นะคะ ใส่จานเลยจ้า นี่นะคะ ลงลงไปลงไป วันนี้เราก็ผัดง่ายๆกินง่ายๆนะคะ กิน กินมื้อไหนก็ได้ทำมื้อไหนก็กินได้ทุกมื้อนะคะเช้ากลางวันเย็นนะ เช้ากลางวันเป็นเอาเมนูง่ายๆนะคะ ไม่ต้องทำยากนะคะถ้าเราไปทำงานแล้วก็ผัดเมนูเมนูง่ายๆขออภัยนะพูดผิดอีกแล้ว แบบบ้านๆค่ะพูดผิดแบบบ้านๆ ทำไมถึงออกคลิปทุกวันเพราะมันสนุกนะคะ <laughs> เพราะเราทำกับข้าวแล้วก็ออกคลิปทุกวันอ่ะออกทุกวันไม่ต้องได้เยอะได้มากละค่ะขอให้ได้ออกก็มีความสุขแล้วค่ะทำคลิป นะคะ คนเรา สมองเราจะได้พัฒนาไม่ฟอนะคะ ไม่ฟอนะคะ วันนี้วันนี้เล่นกายกรรมเลยจ้ะ นะคะวันนี้ได้เล่นกายกรรมเลยค่ะ อ่าตะหลิวนะคะ ก็รน นะ แม่วันนี้นะคะก็ เห็นไหมคะเสร็จน่าทานไหมคะ ผัดหอมหมูสับน่าทานมากเลยจ้านะคะมาเลยจ้ามาเลยจ้ากำลังเตรียมเสิร์ฟแล้วนะคะเตรียมเสิร์ฟทุกๆท่านนะคะก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะและก็อิ่มท้องง่ายๆเป็นคลิปแนะนำนะคะค่ะก็ขอบคุณนะคะท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนปลอดภัยนะคะมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขในครัวเรือนทุกท่านนะคะค่ะสวัสดีค่ะสาธุบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สาธุนะคะ